คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสง ชาเนล แล้วพี่น้องเนาะแบบมาพอพี่พอน้องแรงของวันที่28นะครับพฤษภาคม 2567นะมื้อนี้ก็มีแนวทางนะครับของ แอดใบฟ้านะมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC แฟนช่องคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกะ แนวทางเด็ดๆดีๆนะครับของแอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับมา ตอนพี่ตอนน้องซึ่งขณะนี้เพิ่นก็เปิดบริษัทนะครับยังบ่ทันแล้วเสร็จแต่ว่าเพิ่นเปิดแล้วครับเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่นแล้วนะครับ จะสนใจก็เชิญได้นะครับเด้อคุณละทั้ง ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามาพอพี่น้องแรงของวันที่28คือเก่าเหมือนเดิมสำหรับมื้อนี้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับวันนี้เป็นหวยใบฟ้าพารวยเนี่ย ซึ่งเขาดีเขาบ่อยเขาดูเขาได้นะครับปีหนึงก็บ่ผิดจักกี่งวดเนาะพี่น้องเนาะแต่ติดตามมาตั้งแต่โดนๆพุ่นละนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาแล้วนะครับทั้งเป็นตัวเลขเขาเอิ้นว่าหยังก่อน เลขเด่นนะครับพี่น้องเลขเด่นนะครับเลขเด่นกับเลข เลขเด่นกับเลขใบฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเอามาใส่นำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่นำกันเลยนะครับงวดนี้นะครับทั้งเด่นทั้งใบฟ้าและก็สุดยังก่อน สุดสู้สัญจรนี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับติดตามกันไว้กันแล้วกันนะติดตามกันไว้เนาะ นะครับ เอาครับกะ พิจารณานะครับเป็นแนวทางตอนนั้นครับเป็นแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณากันนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะจะได้ขยายนะครับขยาย ยังก็เอิ้นว่าขยาย แนวทางนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้พิจารณานะครับให้มันกว้างๆออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นบุญคุณกันแล้วกันนะครับเป็นการสนับสนุนทางช่องเฮานะครับ เป็นการสนับสนุนทางช่องอีกทางหนึ่งนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับด้วยกดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ มาดูก็แล้วกันนะครับมาดูก็แล้วกันสำหรับ เอาเป็นเลขเด่นก่อนนะพี่น้องเนาะ เลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างเลยพี่น้องเด้อ เลขเด่นบนล่างโอ้ยเหลี่ยมพี่น้องนะครับ บ่ค่อยคักปานใด นะครับ8 กับ 9นะครับเด่นบนล่าง8 กับ 9นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเป็นแนวทางของรัฐบาลเพิ่นนะครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ได้นำเสนอมื้อนี้นะครับ สำหรับแอดใบฟ้านะครับ หวยใบฟ้านะครับ งวดนี้ก็บ่คักปานใดพี่น้อง
มาทั้งสองคนเลยบอก มานำกันเลย
นะครับ นี่คือหวยใบฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ หวยใบฟ้า ถ้าขยายเต็มจอปัด ขยายเต็มจอปัดล้นออกไปนะพี่น้อง <laughs> เนี่ยให้ใหญ่ๆ ก็มันล้นออกไปนะครับ ขออนุญาตเขียนเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสบายตาพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้ว เป็นแนวทางเท่านั้นครับ เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ เป็นแนวทางนะครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะ ทางช่องเฮานะครับ บ่ได้การันตีหรือว่าบ่ได้รับรองว่ามันจะออก 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ทางนี้ทางนั้นก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ เสียงอาจจะบ่ชัดเจนไหมพี่น้อง เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ารถแล่นไปแล่นมารถผ่านดูนะพี่น้อง ที่เขียนกับแคบๆ เด้อพี่น้อง <laughs> นะครับ ที่เขียนกับแคบนะครับ จะตั้งกล้องนี่ก็อันตรายคือกันนะครับ เพราะว่ามันตั้งอยู่บนกระสอบข้าวเนาะครับ มันก็เลย <laughs> เนี่ยครับ <coughs> เที่ยงนี่แหละบัดนี้ แบบนั่งเอียงโพดเนาะพี่น้องเนาะ เขียนแบบนอน เขียนแบบเอียงสิละนะครับ ฮ้อน โอ้ ตาย ลืมปิดปากกา เป็นจังได๋พี่น้องนะครับ ฮ้อนนะบ่ มาดูแนวทางของแอดใบฟ้าพารวยนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ สามตัวนะครับ สามตัว ชุดสามตัวคือ 184 785 และก็ 586 นะครับพี่น้อง สำหรับสองตัวนะครับ สองตัว 84 85 86 94 95 96 เป็นแนวทางสลากกินแบ่งของรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งนะครับ วิ่งบนล่างนะ 8 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 8 กับ 9 พิจารณาเอาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ชัดเจนนี่เนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ สั้นๆ สักหน่อยหนึ่งนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางของแอดใบฟ้าพารวยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ 184 785 586 ครับ สำหรับ 2 ตัวเพิ่นจัดมาให้ที่ 48 โอ้ย 84 85 86 94 95 96 เด่นนะครับ เด่นบนเด่นล่างนะครับ 8 กับ 9 วิ่งได้เลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งนี่ส่วนมากจะเข้าดู เข้าได้ เข้าดี เข้าบ่อยนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับแคปแบบนี้เนาะนะครับ <laughs> โอ้ย ลิ้นจากของข้าจะขัดๆ เขินๆ ยังไงบุนะครับ ทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกซื้อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับ ทางช่องบ่ได้ว่าต้องว่ากันไปเด้อพี่น้องเนาะ บ่แนะนำทางการพนัน ว่าซะต่อไป เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณ คิดคำนวณนะครับ ให้ได้พิจารณากันนะครับเด้อ เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ในนามแอดใบฟ้าพารวย จากหวยใบฟ้าเพิ่นนั่นแหละนะครับ อาจารย์ผู้คำนวณกับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้าดูเข้าบ่อย เข้าได้เข้าดีนะครับ เก่งนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ได้เนาะ แอดก็ได้นำมาเสนอให้กับพี่กับน้องได้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งชุดตัดเชือกนะครับ คือว่าชุดโค้งสุดท้ายชุดตัดเชือก เดี๋ยวแอดจะมานำเสนอเป็นคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นมื้อรอบๆ สุดท้ายนะครับ หรือว่ารอบๆ ประมาณวันที่ 31 ประมาณนี้นะครับ ซื้อได้บ่บุนะครับพี่น้อง เพราะว่าเลขหวย 85 นี่พี่น้อง 85 มันตรงกับอายุของผู้ว่า แล้วก็ผู้ว่า อายุผู้ว่า 58 ปีนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. 10 แม่นบ่ฮะ น่าจะใช่นะ จำไม่ผิดเนาะ เกิดอายุเพิ่น 58 ปีนะ เป็นผู้ว่าราชการคนที่ 58 ลำดับที่ 58 นะครับ ก็จะเข้ามาเป็นเลขดังเลยไปต่อไปนะครับ ซื้อได้บุนะพี่น้อง หาเบิ่งเด้อพี่น้องนะ หาลางเทื่อลางที่หาแผงมันยังนะครับ บางแผงก็อาจจะยังเหลือนะ บางแผงก็อาจจะยังไม่เหลือนะครับ ก็พิจารณาเอา <coughs> นะครับ เอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อครับเด้อ นะครับ อาจเอาเบิ่งเอาเป็น เบิ่งเอาเนาะพี่น้องนะ เบิ่งเอา เพราะว่าอาการมันจะให้อาจสิบ่เท่าไหร่นะครับมื้อนี้เป็นจังได๋บุเป็นบ่คล่องบ่แคล่วจังได๋บุนะครับ นะวันที่1นะครับมิถุนายน 2567นะครับแนวทางของแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ184 785แล้วก็586นะครับจากชุดที่84 85 86นะครับ94 95 96นะครับสำหรับเด่นบนล่าง เด่นบนล่างนะครับ8กับ9นะครับ รูดได้นะครับเด้อรูด8รูด9ได้นะครับพิจารณาเอาพี่น้องชอบประจัดคัดใจกระพานนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แอดไฟฟ้า ซึ่งช่องเฮาก็ได้นำมาเสนอให้กับพี่กับน้องได้พิจารณาอีกเทื่อนึงนะครับ เรียบร้อยเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไปเลย แคปอีกพี่น้องแคปอีกก็ได้ แคปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะถ้าว่าแคปบ่ทันจะได้ก็ ย้อนหลังนะครับเด้อย้อนไปดูแล้วก็แคปใหม่ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับ ในคลิปนี้ก็แอดก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะแอดใบฟ้าพารวยนะครับขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับให้ FC แฟนช่องสุขๆมันหมานเฮงปังๆนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสู่สุขคนในงวดวันที่1มิถุนายน 2567สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม